สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเรานะคะ Tipkesorn ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมของเพื่อนๆชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูได้ทั้งลัคนามังกร ราศีมังกรนะคะ ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ ดู วันที่นะคะ ดูวันที่ประจำราศีใต้คลิปเราได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่า 2 สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช anel ของเราด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมังกรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess ค่ะ 3 ถ้วยค่ะ ได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะคะ ได้ไพ่5ดาบ 9 เหรียญค่ะ ได้ไพ่ชาริออต โอ้ ได้ไพ่10ดาบนะคะ ชาวมังกร คุณสามารถดูเป็นแนวทางและไกด์ไลน์ได้นะคะ เป็นภาพรวมๆค่ะ 2 ดาบค่ะ แล้วก็ 5 ถ้วยนะคะ มีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งในเรื่องของคำเตือนด้วยก็ เรื่องที่ดีก็เก็บเอาไว้ แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไพ่แนะนำนะคะ ก็ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ คนเรามันก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องแก้ไขกันนะคะ ใต้สำรับของเราเป็น The Tower ค่ะ เพื่อนๆชาวมังกร ค่ะ เพื่อนๆชาวมังกร เมื่อคุณได้ไพ่ The Tower นะคะ เป็นพลังงานใต้สำรับเนี่ยออกมาบอกกับคุณว่าจะมีเรื่องไม่คาดคิด มีเรื่อง เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยในแบบที่คุณ คาดเดาไม่ได้ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ เป็นช่วง 2 สัปดาห์ที่คุณเองนั้นจะต้องใช้สตินะคะ ใช้สมาธิ กับการใช้ชีวิตกับการจัดการปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณ พอสมควรทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าในเรื่องของ3ถ้วยขึ้นมาเนี่ย บางทีเนี่ยโอเคนะ คุณได้รับข่าวดี มีงานเลี้ยง มีงานเฉลิมฉลอง มีงานสังสรรค์ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนได้เจอเพื่อนเก่านะคะไปฉลองกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือข่าวดีอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการ เหมือนกับจัดงานเลี้ยง หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้แบบว่าเนี่ย เพื่อนแต่งงาน เดี๋ยวงานขึ้นบ้านใหม่ งานฉลองอะไรก็แล้วแต่ ถามว่ามันก็คือเรื่องที่ดีที่คุณจะได้ไปเฉลิมฉลองไปสังสรรค์นั่นแหละ แต่ทีนี้เนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบกับการเงินของคุณใน2สัปดาห์นี้ เช่น การใช้จ่ายจากตรงนี้นะคะ การใส่ซองขึ้นบ้านใหม่ทำบุญ หรือจะเป็นงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่งานบวชนะคะ มาหมดนะคะ ในช่วงนี้คุณจะต้องเขาเรียกว่าพิจารณาการเงินการทองดีๆ บางทีมันก็ไม่ใช่แค่งานเดียว นะคะ หรือบางทีได้เจอเพื่อนเก่าชวนกันไปฉลองหน่อยอะไรหน่อยเนี่ย บางทีมันมีผลกระทบกับคุณมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญ คุณเหมือนคือภาพลักษณ์ของคุณอะ คุณเหมือนกับคนที่มีเงินที่สุด รวยที่สุด ประมาณนั้นในกลุ่มนั้น บางทีเนี่ยเวลาไปเจอกันหรืออะไรกันเนี่ยเพื่อนๆชาวมังกร บางทีมันก็เหมือนกับว่า คุณอาจจะต้องเป็นเจ้ามืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันหนักที่คุณ ในเรื่องของไพ่5ดาบออกมาบอกว่าเพื่อนๆชาวมังกรเนี่ยเป็นคนที่ เวลาที่คุณแบบ มีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรเนี่ย คุณจะไม่บอกใคร แล้วคุณจะลับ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 เอาไว้ โอเคค่ะ อะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ เอาเป็นว่าคนที่เขามองมายังคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเงินเนี่ย คุณก็มีจริงนะ 9เหรียญเนี่ย คุณก็อาจจะมีเงินเก็บ มีเงินสำรอง มีเงินแบบอยู่ในบัญชีแหละ บางทีแค่เนี้ยมันก็ไม่เป็นไร คุณก็จ่ายไปจ่ายไป คุณก็รับหน้าที่ของคุณไป แต่มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น คือจริงๆปกติเนี่ยทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าลานู่นนี่นั่นเป็นรายจ่ายประจำเดือนที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมันมีรายจ่ายเพิ่มเข้ามาแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิด ก็ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับคุณเหมือนกันนะ เพื่อนๆชาวมังกรนะคะ ทีนี้พอมาในเรื่องของชาริออต10ดาบอีก โอ้โห ในช่วง2สัปดาห์นี้มีเรื่องของการเดินทางเยอะมากเลยนะ การเดินทาง การใช้รถ การใช้รานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย หรือ10ดาบเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่บางทีคุณใช้รถเยอะ นะ หรือว่าเดินทางเยอะ ถ้าคุณมีรถส่วนตัว เช็คลมยางดีๆ เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คอะไหล่ เช็ครถนะคะดีๆนะ เพราะเกณฑ์ที่บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันก็มีนะมาทั้ง Tower แล้วก็มาทั้ง10ดาบ แต่ก็เชื่อว่า เมื่อคุณได้รับการแจ้งเตือนตรงนี้ เวลาก่อนที่คุณจะออกจากบ้านหรือคุณใช้รถบ่อยเนี่ย คุณก็เช็คอะไหล่เช็ครถของคุณดีๆก็แล้วกัน มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยมากๆจริงๆค่ะ แต่การเดินทางครั้งนี้บางทีมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันอาจจะมี เรื่องด่วนเรื่องสำคัญต้องไปจัดการนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าคุณเช็ครถคุณดีๆก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการเดินทาง ทุกอย่างเนี่ย พอ สิ้นสุดใน2สัปดาห์นี้ไปเนี่ยโอเคค่ะทุกอย่างมันจะสงบสุขกลับมาสู่สภาวะปกติ แต่เงินของคุณอาจจะเงินเก็บของคุณเนี่ยมันอาจจะล่อยหลอลงไปนะคะเพราะคุณเนี่ยโอ้โหมันกระแสรายจ่ายของคุณเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่บางทีเนี่ยคนในครอบครัวเนาะรับผิดชอบทั้งหมดเลย ทุกคนในครอบครัวบางทีเนี่ย ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้หรอกว่าโอ้โหมันหนักคุณเหลือเงินเก็บเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ทุกคนรู้ว่าคุณจะต้องเป็นคนจัดการทุกคนรู้ว่าคุณจะต้องเป็นคนจ่าย คุณรับบทบาทการจ่ายภาระทั้งหมดอยู่ที่คุณคนเดียวอาจจะหนักอึ้งนิดนึงนะเพราะนอกจากรายจ่ายประจำที่มันก็หนักอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีรายจ่ายเพิ่มเข้ามาในแบบที่โอ้ทำไมมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้อาจจะดูเครียดสักนิดนึง ยิ่งเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องของต้องซ่อมรถซ่อมราด้วยอะไรด้วยเนี่ยอะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แต่ สัปดาห์ที่3นะคะมันเหมือนก็พอผ่านไป2สัปดาห์ปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสงบลงทุกอย่างมันผ่านไม่ได้ไม่เกินรายจ่ายไม่เกินเงินเก็บของคุณที่คุณมีอยู่หรอกนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้นะ สำหรับในไพ่5ถ้วยและไพ่6ถ้วยเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะใครมีปัญหากับเพื่อน กับคนรัก กับครอบครัวมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันแล้วคุณนะมีความพยายามมากๆนะคะที่จะปรับความเข้าใจ ที่จะพยายามแบบงอนง้อที่จะพยายามทำให้มันกลับมาเป็นครอบครัวกลับมารักกันกลับมาไปต่อกันหรือถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยคุณก็อาจจะเหมือนกับว่าบางทีเราก็อาจจะเป็นคนผิดใจร้อนวู่วามจนเกินไปนะคะ คุณก็อาจจะพยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม เอาเป็นว่าไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรที่มันดูเหมือนไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันมีปัญหากันจะกลับมาปรับความเข้าใจอย่างน้อยๆ ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณความรักก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันเพื่อนก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะใครที่ไม่เข้าใจกันก็จะมีการหวนกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไปกันต่อเนาะก็มีทั้งเรื่องที่คุณอาจจะต้องนะในเรื่องของการเงินการทองเพราะฉะนั้นในช่วง2สัปดาห์นี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง มีสติกับการใช้ชีวิตมากๆพอบางทีมันมีค่าใช้จ่ายรุมเร้าเข้ามานอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำแล้วเนี่ยบางทีอาจจะทำให้คุณ สติแตกได้เหมือนกันนะคะไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะในช่วง2สัปดาห์นี้อ่ะอย่าลืมนะว่าเป็นช่วง2สัปดาห์นี้ Prince of Swords 8 เหรียญนะคะ แล้วก็จะมีไพ่ Justice เอาเป็นว่าเพื่อนๆชาวมังกร คุณเป็นคนที่ลุยอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่สู้อยู่แล้ว คุณเป็นนักสู้อยู่แล้ว คุณเก่งแล้วคุณก็แกร่งอยู่แล้ว คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร ในเรื่องของการเงินการทองไม่เป็นไรนะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่โอ้หมดไปเงินเก็บในบัญชีโอ้โห จาก 100,000 500,000 ก็แล้วแต่ที่คุณจะมีในบัญชีเท่าไหร่นะคะ 900,000 ล้านหนึ่ง 9 ล้านอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่การเงินการทองของคุณนะ ที่คุณมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสมมติว่ามันยุบไปมันหมดไปนะคะ เอาเป็นว่าในช่วง หลังจาก 2 สัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ย เชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็จะหาเงินหาทองการเงินการทองคุณก็จะหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทดแทนเงินที่จับจ่ายใช้สอยไป คุณจะปรับสภาวะความสมดุลในชีวิตของคุณนะคะ ให้กลับมาการเงินการทองก็จะกลับมาเติมในบัญชีเนี่ยเท่าเดิม มันเหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบ มีสติกับการบริหารการเงินการทองบริหารชีวิตบริหารสิ่งที่บางทีมันเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด บางทีคุณเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นแนวทางให้กับคุณ ฉันต้องตั้งสตินะ มันจะมีรายจ่ายเข้ามานะแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็จะกลับมาสู่สภาวะเดิมการเงินการทองมันก็ถ้าคุณทำอะไรอยู่นะคะ มันก็จะมีเงินมีทองเข้ามาเหมือนเดิม คุณก็จะเก็บเงินได้เหมือนเดิมไม่เป็นไรค่ะ บางทีมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้าง แบบไม่คาดคิดบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติแต่อย่างน้อยๆเนี่ย ในสิ่งที่คุณต้องรู้เนี่ยการเดินทางของคุณรถลาของคุณนะคะ คุณต้องเช็คดีๆนะ คุณต้องดูดีๆนะ เพราะว่ามันมีอุปสรรคขึ้นมา โดยเฉพาะลมยาง อะไรพวกนี้ค่ะต้องดูดีๆเนาะ ค่ะก็อาจจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับ2สัปดาห์นี้ เพื่อนๆชาวมังกร